เป็น Zelda เป็น Nintendo Sport นะคะ มาให้ได้เล่นกันนะคะ แล้วก็เราก็จะมีอย่างอื่นนะคะ ติดตามมาจากงานวันนี้งานวันนี้เป็นแค่งานเปิดตัวเริ่มต้นค่ะ
ครับ แล้ว Nintendo ตอนนี้เรามีจำหน่ายอยู่กี่สีอะไรยังไงครับบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
จริงๆนะคะเรามี Nintendo จำหน่ายหมดเลยนะคะ Nintendo Switch 1 2 นะคะ แล้วก็เป็นเห็นที่สีอย่างที่งานนะคะ สีน้ำเงินแดงนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็น Zelda ด้วยนะคะ ที่เป็นตามเกม ปีนี้จะมีตัวที่น่าสนใจออกมาในปลายปลายปีด้วยนะคะ ที่เป็นสีโอ้โห ที่ทุกคนน่าจะรอคอย
ใช่ไหม
ใช่ที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะ เป็นตัวอะไรเนี่ยยังขออุบไว้ก่อนแต่ว่ามีมาแน่นอนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามค่ะ น่าจะมีสินค้าอะไรที่น่าติดตามภายในแบบปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าค่ะ
ครับ ครับ ท้ายสุดและสุดท้ายแล้วครับ ฝาก Nintendo Switch ว่ามีช่องทางการจัดจำหน่ายช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างไรครับเชิญ
ค่ะ จริงๆ แล้ว Synnex เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ แต่ว่าเราอ่ะมีchannel เยอะมากอยู่ 70 กว่ารายที่จะฝากได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางห้าง Power Mall ทางร้านค้าไอทีต่างๆ หรือว่าร้านเกมทั้งหลายเนี่ยค่ะ ที่มีโลโก้ Trusted by Synnex ในกล่อง Nintendo เราจะจำหน่ายอยู่ในร้านค้าปลีกทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นหรือออนไลน์เองด้วยก็ตามเช่นกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก